สวัสดีค่ะมื้อนี้เราสิมาหมกอัน หัวปลีใส่อันหมูสับ เอาไปตำใส่โครกก่อนพี่น้องนี่ตำใส่โครกเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กระทะ หมกใส่กระทะเลย หัวปลีเราก็เอาไปใส่น้ำเกลือซะก่อนมันจั่งบ่ดำแช่น้ำเกลือแล้วก็มาล้างล้างมันสะอาด ใส่ใบกะเพราหมกใส่ไก่ก็คุณแม่เพิ่นกินนำบ่ได้คุณแม่เพิ่นบ่กินไก่เลยเอาใส่หมูสับ หัวปลีเขาให้มานะพี่น้องเฮ็ดเบิ่งเครื่องไว้เลยเน้นเน้นให้มันเป็นแผ่นแล้วกินยากแด้ผู้เฒ่าโอ้ยรถหลายแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงรถสนั่นสนี่เลยณเวลานี้เวลาฉายหนังยามใดรถมาหลายยามนั้นเลยพี่น้องเอ้ยหมกหัวปลีใส่หมูสับใส่ใบกะเพราเครื่องมันก็ตำหอมแดงกับพริกกระเทียมใส่กันเข้าไปโขลกบบๆๆๆใส่กันโลดเปิดไฟอ่อนๆเราอย่าเปิดไฟแรงมันสิไหม้ก่อนอ่อนๆไฟไว้เบิ่งสิถ่ายไฟให้เบิ่งไฟเปิดไว้ส่ำนี้ถ้าเปิดแรงมันสิร้อนแรงมันสิไหม้ก่อนสุกค่อยๆไปเรื่อยๆนะนะไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งอะเนาะพี่น้องเนาะอืมไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งอืมรถหลายแรงคักยังว่ารถก็ได้สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย